สวัสดี สวัสดีช่องสายล่อฟ้า แล้วก็ FC เลียวทั้งหลาย วันนี้ฝนตกด้วยครับ ใส่มองได้ครับ นี่ ได้ปลาครับ ปลานิลครับ จะมาต้มใส่ผักกะแยง เฮ้ย สุดยอดครับ นี่ ต้มปลานิลใส่ผักกะแยง ไปใส่มองได้เมื่อวานนี้ มา ตอนนี้ก็ถ่าน้ำฮ้อนอยู่ครับ มาเบิ่งวิธีการ การเฮ็ดต้มปลานิลใส่ผักกะแยง หอมๆ น้ำก็เดือดแล้วครับ ข่าตะไคร้ใส่ลงไป มาเฮาก็จะเอาปลาไปล้างนะครับ ล้างก่อน เพราะว่าเลือดปลามันหลายครับ โอ้ บ้านๆ โลดครับ ขวด เปิดน้ำใส่ครับ นี่แหละครับ วิธีบ้านๆ คุเล่คุเล่เลยครับ นี่ล้างปลา เอาเลือดมันออกกันนะครับ มันจะบ่ค่อยคาว ความคาวนี่อยู่กับเลือดนี่แหละครับ นี่ เทออก นี่ครับ เอาปลาไปใส่หม้อตั๊วบาดนี่ นี่ครับ น้ำเดือดแล้ว เฮาก็เอาปลาลงไป นี่ นี่ครับ ต้มปลานิล แล้วเราก็จะมาปรุงกัน ใส่เกลือ ใส่เกลือเพิ่มความนัวนะครับ ใส่เกลือ ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ บอกไปก่อน นี่ ตามด้วยพริกกับมะเขือเล่น เพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าด นี่ ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความนัวอีก อ๋อ มันสิเค็ม คน คนจักหน่อย เดี๋ยวรอให้ปลามันสุกสักได้ที่ก่อนนะครับ เฮาค่อยใส่บักนาวกับผักอีตู่กับไฮไลท์ของเฮาก็คือ นั่นแหละครับ ผักกะแยงครับผม ปลาก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ช้อนฟองออก นี่ครับ ฟอง ฟองนี่เกิดจากเลือดนะครับ เลือดของปลาที่เราล้างไม่หมด เราเช็ดออกเลย เช็ดออกครับ แต่ว่าบางเจ้าก็บ่เช็ดดอกครับ เพราะว่ามันนัว <laughs> ความนัวมันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ แล้วก็เอาออกนะครับ มันจะเป็นฟองแบบนี้ เช็ดทิ้งไปเลย เป็นไงครับ ต้มปลาไว้ เดี๋ยวรอปลามันสุกก่อนนะครับ สุกอีกนิดนึง เราก็ใส่ผัก กินได้แล้ว ง่ายๆ ครับ ขออนุญาตซดน้ำเบิ่งจักบาดเด้อ ว่ามันสินัวบ่ ปุ้ย ที่สอง สุดยอด รอแต่ใส่ผักครับ เมื่อเฮาซิมได้ที่แล้ว เฮาก็เอาบักนาวลงไป นี่ ใส่บักนาวด้วยครับ นี่แหละขั้นตอนใส่บักนาว นาว เพิ่มรสชาติความเปรี้ยว บักนาวอยู่สวนเฮานี่แหละครับ จักไผปลูกไว้ดอก <laughs> ครับผม รอใส่ผัก ผักกะแยง ผักอีตู่ หอม เป็นอันเสร็จ ต้มปลานิล ขั้นตอนสุดท้าย เฮาก็ใส่หอม นี่แหละครับ หอม หอมกับใบแมงลัก หรือผักอีตู่ นี่ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ไฮไลท์เฮา ผักกะแยง โอ้ บ่อยากพากย์ ใส่หลายๆ หอม เป็นตาหน่าย เรียบร้อย เสร็จแล้ว รอซิมครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอน เบ้ย อยากพากย์ ไป ขึ้นโต๊ะบาดนี้ ได้การครับบาดนี้ เบิ่งครับ โอ้ย ตอนใหญ่ๆ ครับ ปลานิลข่อย ต้มปลานิล มากินข้าวนำกันเฮาบาดนี้ อยากพากย์แล้ว ขออนุญาตซดเบิ่งจักคำก่อนนะครับ โอ้ แซ่บคัก ฝากติดตามช่องกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่